สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่ สิบ แล้วนะครับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนะครับ ว่ามีวิธีการมีคุณลักษณะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรนะครับ พร้อมหรือยังครับนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
อ่ะภาพมาแล้วนะครับครูเติ้ลแนะนำภาพนิดนึงนะครับ นักเรียนฝั่งนี้เนี่ยเป็นภาพ ประกอบคำบรรยายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นเอกสารเนาะที่เอาขึ้นมาเอาไว้ให้นักเรียนดูประกอบการเรียนในวันนี้นะครับ แต่เจ้าเอกสารตัวนี้ครูเติ้ลแนะนำมาตลอด ซึ่งวันนี้ก็จะแนะนำอีกนะครับ เน้นย้ำซ้ำทวนกันไปเนาะวิธีการนะครับ นักเรียนเข้ามาที่ห้องเรียนของตนเองเนาะเข้ามาที่โน้ตตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ จึงมันจะมาขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีโน้ตที่คุณครูหลายๆท่านเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้ให้กับนักเรียนคอยเลือกดูนะครับ อันไหนที่นักเรียนเรียนแล้วนักเรียนจะลบออกก็ได้ เพียงแค่กด ช่องนี่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ กดจุดสามจุดตรงนี้มันก็จะขึ้นคำว่า delete ตรงนี้ขึ้นมานะครับ นักเรียนก็กด delete ไปได้เลย มันก็จะลบ ออกจากโน้ตของนักเรียน แต่ว่าไม่ลบออกจากโน้ตของคนอื่นนะครับ โอเค แต่มันจะหายไปเลยนะ ไม่รู้วิธีการกู้คืนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ต้องลบก็ได้นะครับ นักเรียนสามารถเลื่อนดูหาเอาได้เนาะ อย่างวิชา สมมุติว่านี่สุขศึกษาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ น่าจะคุ้นชินนะครับ แล้วก็เปิด อ่านเพิ่มเติมขึ้นมา มันก็จะมีลิงก์นะ นักเรียนหาลิงก์ YouTube อ่ากดเข้าไปที่ลิงก์ YouTube นะครับ มันก็จะมาขึ้นหน้าลิงก์ YouTube แบบนี้ อ่า โอเคนะครับครูเติ้ลปิดโน้ตตรงนี้ไปแล้วกัน นี่นะครับ ขึ้นหน้าลิงก์ YouTube แบบนี้นะ ในลิงก์ YouTube เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ย นะครับ มันก็จะมีแบบทดสอบให้กับนักเรียนทำในนี้เลยนะ แบบทดสอบให้นักเรียนทำในนี้นะครับ แล้วก็มีลิงก์กลุ่มไลน์ลิงก์กลุ่ม Facebook แล้วที่สำคัญลิงก์เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท ครูเติ้ล ดอท คอม นักเรียนกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปขึ้น ดับเบิลยู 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 ดอท ครูเติ้ล ดอท คอม แบบนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถกดเข้ามาที่ห้องเรียนตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลือกห้องของตนเองป ห้า ใช่ไหมครับ ปึ้งนี่นักเรียนก็กดเข้าไปที่ป ห้า อันนี้ก็จะเป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้น้องนักเรียนก็สามารถกดเข้าไปโหลดในนี้ได้นะ มีปัญหาอะไรสงสัยอะไร ส่งข้อความถามมาได้นะครับ ทางช่องทางทาง Facebook YouTube ต่างๆ เนาะ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เรามาเริ่มบทเรียนของเราการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราทุกคนนะครับมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่อโรงเรียนครูก็มีหน้าที่ที่จะปฏิบัติต่อโรงเรียนในฐานะครูผู้สอนนะครับผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับนักเรียนนักเรียนก็มีหน้าที่ปฏิบัติต่อโรงเรียนนะครับต่อบุคคลในโรงเรียนนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในโรงเรียนนะครับทุกคนต่างมีหน้าที่ของตนเองนะครับเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ มีบุคคลหลายๆคนมาอยู่รวมกันนะครับตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าสังคม เนาะในโรงเรียนเป็นสังคมหนึ่งซึ่งในสังคมจะมีความสุขได้สังคมนั้นต้องมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามใช่ไหมครับอย่างสังคมที่ใหญ่ๆก็คืออ่าประเทศของเราใช่ไหมครับก็จะต้องมีกฎหมายของประเทศไทยเนาะสังคมที่ใหญ่ไปอีกก็คือสังคมโลกนะครับก็ต้องต้องมีประชาคมโลกมีกฎหมายของอ่าเป็นที่เป็นสากลที่ทุกคนบนโลกต้องปฏิบัติตามตรงนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของกฎระเบียบต่างๆเนาะที่ทำไมเราจะต้องรู้ทำไมเราจะต้องปฏิบัติตามนะครับ ระเบียบตรงนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่การที่เรามาถึงโรงเรียนใช่ไหมครับเจอคุณครูก็ยิ้มไหว้ทักทายอันนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นระเบียบนะมันถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรว่าสิ่งที่ดีงามนะครับตามวัฒนธรรมไทยที่ ปฏิบัติ กันสืบต่อมาและมันเป็นความงดงามเนาะตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการแต่งกายต่างๆเห็นไหมในภาพแต่งกายเป็นไงครับเรียบร้อยไหมครับโอ้โหดูดิยิ้มไหว้ทักทายผู้หญิงก็ถอนสายบัวนะครับผู้ชายก็ก้มลงเนาะเป็นภาพที่น่ารักโรงเรียนเราเห็นกันแบบนี้ทุกเช้านะครับเห็นกันแบบนี้ทุกเช้าเนาะ เรื่องต่อมานะครับนอกจากเครื่องแต่งกายแล้วเนี่ยในเรื่องของการเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้านะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ เราปฏิบัติกันมาโดยตลอดนะครับเป็นการรำลึกถึง บรรพบุรุษของเราวีรบุรุษวีรสตรีที่ เรียกว่ารักษาบ้านเมืองของเราเอาไว้นะครับให้ลูกหลานเหลนหลนอย่างเราเนี่ยมีแผ่นดินอยู่นะครับเราโชคดีมากที่มีแผ่นดินอยู่เนาะคนบางคนเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งแผ่นดินที่จะอยู่นะครับใน หลายชนเผ่านะครับหลายชาตินะครับ ตรงนี้ต้องเห็นความสำคัญของ บรรพบุรุษของเรานะครับ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการ รักษาความสะอาดในโรงเรียนอ่านี่เป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัตินะครับและเราก็ปฏิบัติกันแบบนี้มาโดยตลอดเนาะมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาของพวกเราไปแล้วนะครับในทุกๆเช้าที่เรามาถึงโรงเรียนใช่ไหมครับสิ่งที่นักเรียนทำก็คือนักเรียนก็จะเอาของไปวางบนห้องนะครับแล้วนักเรียนจะไปหยิบอะไรครับ ไปหยิบไม้กวาดใช่ไหมครับเพื่อที่จะมา เขตบริการของตนเองนะครับแล้วก็ไปกวาด ใบไม้กวาดอะไรต่างๆเราปฏิบัติแบบนี้กันทุกเช้าจนกลายเป็นนิสัยและสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างวินัยสร้างนิสัยในเรื่องของความ การรักษาความสะอาดในบริเวณต่างๆแม้กระทั่งบริเวณของชุมชนต่างๆนะครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการทิ้งขยะใช่ไหมครับนักเรียน โรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรครับ ถังขยะที่แยกประเภทให้กับนักเรียนได้เห็นได้ชัดมีป้ายอะไรบอกให้กับนักเรียนให้กับนักเรียนเลยนะครับ ถังขยะสีเขียวนี่ก็คือขยะเปียกใช่ไหมครับถังขยะสีเหลืองก็จะเป็นขยะรีไซเคิลนะครับแล้วก็ ถังขยะสีน้ำเงินตรงนี้จะเป็นขยะทั่วไปและสุดท้ายถังขยะสีแดงก็จะเป็นขยะอันตรายนั่นเองเนาะอันนี้คือการทิ้งขยะแยกตามประเภทนะครับอันนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะการที่เราจะช่วยกันลดปริมาณขยะเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือการทิ้งขยะแยกประเภทครับมันจะลดปริมาณขยะได้เยอะมากนะครับเพราะว่า พวกขยะรีไซเคิลอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับขยะทั่วไปบางชนิดอีกเช่นกันเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะทำให้คนที่เขามาเก็บขยะเนาะเขาก็จะได้แยกขยะตรงนี้ได้อย่างถูกต้องด้วยแล้วก็สะดวก แล้วก็ง่ายได้นะครับต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตรงนี้เนาะต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการ เคารพแล้วก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์นะครับตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆนะการเคารพครูบาอาจารย์เนี่ยผลดีไม่ได้เกิดกับครู ผลดีเกิดกับตัวนักเรียนเอง ใช่ไหมครับการเคารพเชื่อฟังคุณครูบาอาจารย์ต่างๆเพราะว่ามันก็จะทำให้นักเรียนนั้นตั้งใจเรียน รวมไปถึงพอเวลาคุณครูมอบหมายงานหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยนักเรียนก็จะตั้งใจฟังแล้วก็ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องแต่คนที่ไม่เคารพไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์เขาจะฟังไหมเขาไม่ฟังพอไม่ฟังจะเข้าใจไหมก็ไม่เข้าใจนะครับปฏิบัติก็จะไม่ถูกต้องนะครับต่อมาเนี่ยนอกจาก การปฏิบัติต่างๆเหล่านี้แล้วสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และปฏิบัติตามก็คือการเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ตามในบริบทต่างๆใช่ไหมครับบางบริบทเราก็เป็นผู้นำนะครับบางสถานการณ์บางบริบทเราก็เป็นผู้ตามเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำตลอดหรือไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ตามตลอดนะครับ เราต้องเรียนรู้จากการเป็นอพอเวลาเราเป็นผู้นำ เราก็ต้องมีความกล้าที่จะแสดงออก นะครับกล้าที่จะ พูด พอเวลาเราเป็นผู้ตามเราก็ต้องเรียนรู้จะยอมแล้วก็ปฏิบัติตามผู้นำหรือในบางครั้งเห็นว่าสิ่งไหนมันไม่ถูกหรือเรามีไอเดียของเรามีความคิดของเราจะนำเสนอเราก็ต้องกล้าที่จะนำเสนอตามสิทธิของเรานะครับ สิ่งสำคัญคือการรับฟังผู้อื่นครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือผู้ตาม ก็แล้วแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับไม่ยึดตนเองเป็นศูนย์กลางเพียงฝ่ายเดียวเนาะ การที่ยึดตนเองเป็นศูนย์กลางเพียงฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็เป็นต้นเหตุทำให้เกิดข้อขัดแย้งต่างๆขึ้นมาได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเมื่อมีข้อขัดแย้งต่างๆสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติก็คือ ไม่ใช้อารมณ์ใช่ไหมครับไม่ใช้อารมณ์ในการ แก้ปัญหาไม่ใช้อารมณ์ในการที่จะแก้ไขข้อขัดแย้งต่างๆนะครับอารมณ์ไม่สามารถช่วยในการแก้ปัญหาได้สิ่งที่จะช่วยให้เราแก้ปัญหาหรือรอดปลอดภัยจากปัญหาต่างๆนะครับก้าวผ่านปัญหาต่างๆก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆคือเหตุผลสติปัญญานะครับตรงนี้จะช่วยเราได้แต่อารมณ์ไม่สามารถช่วยเราได้เนาะก็พยายามนะครับอย่างที่บอกสิ่งสำคัญคือรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นเป็นสังเกตไหมเรามีปากกี่ปากครับ เรามีปากเพียงแค่ปากเดียวเรามีหูกี่หูครับ หูสองหูธรรมชาติสร้างเรามาให้เราฟังมากกว่าพูด นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นก่อนแล้วจึงค่อย แสดงทัศนคติแสดงความคิดของตนเองออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะจะทำให้เราอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขเช่นกันนะข้อสุดท้ายนะครับสำคัญเลยเพราะว่าวิชานี้เนี่ยเป็นวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาด้วยนะในในในทางการกีฬานะครับเราจะสอนนักเรียนอยู่เสมอว่าสิ่งสำคัญในการทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นการประกวดการแข่งขันต่างๆเนี่ย ประเด็นสำคัญไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นที่หนึ่งตลอดนะครับประเด็นสำคัญ นั่นคือการที่เรารู้จัก เป็นผู้แพ้ รู้จักการเป็นผู้ชนะแล้วก็รู้จักการให้อภัยสามคำนี้คือคือคือหัวใจของนักกีฬา นะครับหัวใจของนักกีฬา การรู้จักที่เป็นผู้แพ้คืออะไร เรารู้ว่าวันนี้เราแพ้ นะครับเราต้องรู้ว่าเราแพ้เพราะอะไร ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าแพ้แล้วไม่ยอมแพ้แล้วโวยวายแพ้แล้วพานอย่างเงี้ยครับไม่ใช่นักกีฬาที่แท้จริง นะครับอย่างแรกสิ่งที่เราควรทำคือเราต้องยอมรับก่อนเฮ้ยวันนี้ฉันแพ้ แต่ไม่ใช่จมอยู่แต่กับความผิดหวังครับ เราต้องดูว่าวันนี้เราแพ้เราแพ้เพราะอะไรเฮ้ยเราซ้อมน้อยไปหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าเรา ยังพยายามไม่พอ อ่าลองวิเคราะห์ลองศึกษาตัวเองนะครับลองคิดทบทวนกับตัวเองดูว่าเราแพ้เพราะอะไรอันนี้คือบริบทของผู้แพ้ครับ ต่อไปคือการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ชนะครับ เมื่อเราชนะ เราก็ต้องรู้ว่าเราชนะเพราะอะไร ใช่ไหมครับและสิ่งสำคัญเนี่ยการเป็นผู้ชนะ คือการ ให้กำลังใจผู้แพ้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ถือได้ว่าเป็นเป็นการแสดงสปิริตของนักกีฬาอย่างหนึ่งเลย นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย เราต่างคนก็ต่างเป็นเพื่อนกัน เราต่างคนต่างชอบในสิ่งสิ่งเดียวกัน อ่ะอย่างหนูเล่นกีฬาฟุตบอล แปลว่าหนูชอบฟุตบอล เพื่อนหนูเล่นฟุตบอลถึงแม้มันจะอยู่คนละทีมกับเรา แต่นั่นก็แสดงว่าเขาชอบเขารักในสิ่งเดียวกัน เขากำลังพยายามทำในสิ่งที่ อ่า เหมือนกับเรา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเป็นเพื่อนกันนะครับ เล่นกีฬาชนิดเดียวกัน มีการกระทบกระทั่งกันนะครับ สุดท้ายแล้วผลแพ้ชนะเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับ แล้วก็เรียนรู้บริบทของผู้แพ้ผู้ชนะ ผู้ชนะต้องให้กำลังใจผู้แพ้นะครับ วันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นผู้แพ้ก็ได้ นะ ถ้าเราขี้เกียจ เรา เรา เราประมาท เราพยายามน้อยลง เราหลงตัวเองว่าเราชนะอยู่ วันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นผู้แพ้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ และสุดท้ายก็คือการให้อภัยครับ กีฬาทุกประเภทนะครับ เรียกได้ว่า บางกีฬาก็ไม่ได้ปะทะกันนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ปะทะกันทางร่างกาย แต่ทางอารมณ์เนี่ยเชื่อว่าหลายๆกีฬาเนี่ยมีการปะทะกันอยู่แหละ เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือเกมครับนักเรียน มันคือเกม มันคือกีฬาที่สร้างความสนุกสร้างความบันเทิงนะครับ บางทีอาจจะเล่นจนจนลืมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไป เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน สังคมทุกสังคมก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ แสดงถึงลักษณะของสมาชิกที่ดีในในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนก็เป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งนะครับ ขออนุญาตดูเวลาก่อนว่าเติ้ลพูดมากี่นาทีแล้ว สิบสี่ นาทีเนาะ โอเคกำลังดีไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบ อ่า หลังเรียนท้ายชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อ่า ช่องทางต่างๆนะครับ ในการเข้าไปดูบทเรียน ก็พยายามฝึกกด ฝึกเข้าไปดูเนาะ อะไรที่สงสัยมีปัญหาก็สอบถามมาได้ในช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า ไลน์ นะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้ครูเติ้ลก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวคาบนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย